บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดย พันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ วันนี้เราพบกันประจำวันศุกร์ที่ 27 เดือน มกราคมปีคศ 2017 นะครับในหัวข้อ วีรบุรุษเบื้องหลัง และพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม อพยพบทที่ 17 ข้อที่ 8 ถึงข้อที่ 15 นะครับ พระธรรมอพยพบทที่ 17 ข้อที่ 8 ถึงข้อ 15 ก็ได้ปรากฏเรื่องราว แล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ครั้งนั้นคนอามาเลกยกมารบกับคนอิสราเอลที่ตำบลเรฟิดิม โมเสสสั่งโยชูวาว่า จงเลือกชายฉกรรจ์ฝ่ายเราออกไปสู้รบกับพวกอามาเลกพรุ่งนี้เราจะยืนถือไม้เท้าของพระเจ้าอยู่บนยอดภูเขา โยชูวาก็ทำตามคำสั่งของโมเสส ออกสู้รบกับพวกอามาเลก ส่วนโมเสสอาโรน และเฮอก็ขึ้นไปบนยอดภูเขานั้น โมเสสยกมือขึ้นเมื่อไหร่อิสราเอลก็ได้เปรียบเมื่อนั้น ท่านลดมือลงเมื่อไหร่พวกอามาเลกก็เป็นต่อเมื่อนั้นแต่มือของโมเสสเมื่อยล้าเขาทั้งสองก็นำก้อนหินมาวางไว้ให้โมเสสท่านนั่ง อาโรนกับเฮอ ก็ช่วยยกมือท่านขึ้นคนละข้าง มือของท่านก็ชูอยู่จนตะวันตกดิน ฝ่ายโยชูวาปราบอามาเลกกับประชาชนของเขาพ่ายแพ้ไปด้วยคมดาบ พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงเขียนข้อความต่อไปนี้ ลงไว้ในหนังสือ เพื่อเป็นที่ระลึกทั้งเล่าให้โยชูวาฟัง คือว่า เราจะลบล้างชื่อชนชาติอามาเลก ไม่ให้ปรากฏในความทรงจำของประชาชน ภายใต้ฟ้านี้เลย โมเสสจึงสร้างแท่นบูชาเรียกชื่อว่า เยโฮวานิสสีกล่าวว่า มือบนบัลลังก์ของพระเจ้า พระองค์จะทรงกระทำสงครามกับอามาเลกต่อไปทุกชั่วชาติพันธุ์ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับซึ่งก็ปรากฏอยู่ใน พระธรรมอพยพบทที่ 17 ข้อที่ 8 ถึงข้อที่ 15 ซึ่งจะนำมาใคร่ครวญสามัคคีธรรมและก็ใช้เวลาเฝ้าเดี่ยวร่วมกันนะครับผ่านทางรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้นะครับหัวข้อวีรบุรุษเบื้องหลัง คุณผู้ฟังครับเรื่องราวในพระคัมภีร์อาจทำให้เราเอะใจและก็สงสัยนะครับยกตัวอย่างเช่นตอนที่โมเสสนำคนของพระเจ้าเข้าดินแดนพันธสัญญาและคนอามาเลกมาโจมตี ท่านรู้ได้อย่างไรว่าจะต้องขึ้นไปบนภูเขาและยกไม้เท้าของพระเจ้า นะครับเราไม่รู้เลย นะครับแต่เรารู้ว่าเมื่อโมเสสยกมือของท่านอิสราเอลก็ได้เปรียบ และเมื่อลดมือลงนะครับคนอามาเลกก็เป็นต่อ คุณผู้ฟังครับเมื่อโมเสสเมื่อยล้านะครับอาโรนพี่ชายของท่านและชายอีกคนที่ชื่อเฮอได้ช่วยกันยกแขนของท่านขึ้นเพื่อคนอิสราเอลจะได้ชัยชนะ คุณผู้ฟังครับเราไม่รู้เรื่องของเฮอมากนักนะครับ แต่เขามีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์อิสราเอลตอนนี้ ซึ่งย้ำกับเราว่าวีรบุรุษเบื้องหลังก็มีส่วนสำคัญ คนที่คอยสนับสนุนแล้วก็หนุนใจผู้นำต่างมีบทบาทที่จำเป็นและมักถูกมองข้าม นะครับผู้นำอาจเป็นคนที่มีชื่อจารึกไว้ในประวัติศาสตร์หรือได้รับการชื่นชมในสื่อสังคม นะครับแต่พระเจ้าไม่ทรงมองข้ามคนเหล่านั้นที่รับใช้เป็นพยานอย่างเงียบๆและสัตย์ซื่อในรูปแบบอื่น ทรงเห็นทุกคนที่อธิษฐานเผื่อเพื่อนและครอบครัวทรงเห็นคนที่เก็บเก้าอี้ในคริสตจักรทุกวันอาทิตย์ นะครับทรงเห็นเพื่อนบ้านที่หยิบยื่นถ้อยคำหนุนใจ คุณผู้ฟังครับพระเจ้าทรงใช้เราแม้งานของเราจะดูเหมือนไม่สำคัญ แต่ขอให้เราสังเกตเห็นและขอบคุณวีรบุรุษเบื้องหลัง ที่ช่วยเหลือเรา ข้าแต่พระบิดาขอบพระคุณที่ทรงสร้างข้าพระองค์ และให้ของประทานที่เฉพาะเจาะจง ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้รับใช้พระองค์และผู้อื่นอย่างสัตย์ซื่อ และขอบคุณคนเหล่านั้นที่พระองค์ทรงส่งมาช่วยข้าพระองค์ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดนะครับมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติมอย่าลืมนะครับสามารถส่งคำถามติดต่อมายังทีมงานของเราได้ หรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวันหรือต้องการอยากจะนำรายการที่รับฟังนะครับไปใช้เพื่อเปิดออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุหรือเสียงตามสายในสถานที่ต่างๆ ก็แจ้งความประสงค์ติดต่อขอรับได้นะครับและทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะครับติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรนะครับจากหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35 ปนฝ หัวหมาก กรุงเทพ 0243 ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 แล้วก็ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org มาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับก่อนจากกันไปข้อคิดสำหรับวันนี้ได้กล่าวไว้ว่า พระเจ้าทรงมองเห็นวีรบุรุษเบื้องหลังเสมอ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวันสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์พร้อมกับทีมงานล่ำลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไปและสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อคือพระบิดาเจ้า ไม่ทรงเปลี่ยนแปลงเหมือนเงาเช้าค่ำผันผวน ความรักเมตตา ของพระองค์ไม่ทรงแปรปรวน ทวนทุกสมัยสืบไปเป็นนิจนิรันดร์ ฤดูเวลา ไม่ว่าฤดูหนาวหรือร้อน ดาราตะวัน จันทรภมรปักษาคณาป่าไม้ใหญ่น้อยร่วมกันสำแดงว่า พระองค์ทรงซื่อสัตย์ และทรงรักเมตตา พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ ทุกมื้อเช้าค่ำความเมตตามีใหม่ใหม่ เมื่อข้าต้องการสิ่งใดพระองค์ประทานให้ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อแก่ข้าพระองค์ พระเจ้าทรงยก โทษให้ประทานความสุขใจ พระองค์สถิตอยู่ไกลทรงช่วยแนะนำ คำชูกำลังให้ข้าวันนี้วันข้างหน้า ทรงอวยพระพรมากเหลือที่จะนับได้ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ ทุกมื้อเช้าค่ำความเมตตามีใหม่ใหม่ เมื่อข้าต้องการสิ่งใดพระองค์ประทานให้ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อแก่ข้าพระองค์ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ ทุกมื้อเช้าค่ำความเมตตามีใหม่ใหม่ เมื่อข้าต้องการสิ่งใดพระองค์ประทานให้ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อแก่ข้าพระองค์ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อแก่ข้าพระองค์ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อแก่ข้า พระองค์